ตีเพิ่มจนกระทั่งเมื่อสถาปนาความมั่นคงได้แล้วอาวุธที่เขายิงกลับเข้ามาที่เราเนี่ยก็จะไม่สามารถทำลายเราได้เอากำลังของเราอยู่ที่สามห้าศูนย์นั่นแหละ
ปราสาทตาควาย
ครับ
กับเนินสามห้าศูนย์ตกลงสถานการณ์จริงๆมันคืออะไรกันแน่ทำไมยึดปราสาทแล้วไม่ง่ายที่จะไปยึดเนินสามห้าศูนย์ครับ
ครับ ถ้าพูดถึงตาควายสามห้าศูนย์เนี่ยผมขออนุญาต ไล่เรียงแบบสั้นๆเลยว่า ปัจจุบันตลอดทั้งแนวชายแดนที่มีการปะทะของกองทัพภาคที่สองจนถึงกองทัพเรือที่จันทบุรีตราดเนี่ย เราต้องบอกว่า บางพื้นที่ที่เราสถาปนาความมั่นคงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นหกเจ็ดเจ็ด ห้าร้อย เนินห้าร้อย
เอางี้ถ้าไล่มาจากขอบสุดเลยเนี่ยนะของชายแดนไทยกัมพูชาก็ช่องบก
ช่องบก
ช่องอานม้า
ช่องอานม้า
กลุ่มปราสาทที่ศรีสะเกษ
ครับ
กลุ่มปราสาทที่สุรินทร์แล้วก็ไล่มาสระแก้ว จันทบุรี
ครับ
ตราดอาจจะมีบางส่วนของบุรีรัมย์บางช่วงเนี่ยนะครับ เซเบิร์ตพยายามจะบอกว่าจริงๆมันก็มีหลายจุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในแง่ของการสถาปนาพื้นที่
ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือสถาปนาความมั่นคง แต่ที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราใช้คำว่าเข้าควบคุมพื้นที่ อยู่ในระหว่างการสถาปนาความมั่นคงก็คือตีเพิ่มจนกระทั่งเมื่อสถาปนาความมั่นคงได้แล้วเนี่ยความต่างกันก็คืออาวุธที่เขายิงกลับเข้ามาที่เราเนี่ยก็จะไม่สามารถทำลายเราได้เราสามารถที่จะป้องกันตนเองได้อันนี้คือสถาปนาความมั่นคงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาล่าถอยไปปัจจุบันในพื้นที่ที่เขายังยิงเข้ามาอยู่ได้เนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่เช่นบ้านหนองจาน
ครับ
ยังมีอยู่ ถ้าเรามาโฟกัสที่ ตาควายกับสามห้าศูนย์วันนี้ตาควายเราเข้าไปได้แล้วเราเอาคนของเราเนี่ยเข้าไปได้แล้วแล้วเลยตาควายขึ้นไปคือกำลังจะขึ้นไปที่สามห้าศูนย์วันนี้ที่สามห้าศูนย์ต้องบอกว่าเราเอากำลังของเราอยู่ที่สามห้าศูนย์นั่นแหละ คืออยู่กันกับของเขาเลย แล้วก็กำลังยิงตอบโต้กันอยู่นั่นหมายความว่ามันอยู่ใกล้กันและประชิดกันมาก เป็นระดับเรียกว่า ร้อยเมตรอะร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ยอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ใช้กำลังทหารราบ
ระดับหลักร้อย ใช่ครับ
เป็นหลักในการเผชิญหน้ากันที่เนินสามห้าศูนย์
ครับกำลังหลักร้อยเมตรที่เรามีความพยายามกำลังจะ ให้มากไปกว่าควบคุมคือสถาปนาความมั่นคงให้ได้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตอบเรื่องของการใช้กำลังทางอากาศว่าหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ทำลายไปเลยนะก็นี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังเราควบคุมอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น
คือในทางยุทธวิธีตอนนี้ ใช้ทหารราบเป็นหลักเพื่อจะเข้าไปสถาปนาพื้นที่เนินสามห้าศูนย์
ใช่ครับ
ถ้าใช้กำลังทางแต่เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ก็เคยใช้กำลังทางอากาศ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะขยับเข้าไปใกล้เนี่ยแต่พอขยับเข้าไปใกล้แล้วมันจะใช้กำลังทางอากาศไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีความยากนิดนึง
มีความยากที่อาจจะโดน
ครับ
พวกเดียวกันเอง เหมือนกับที่เขาไม่ค่อยสนใจพวกเดียวกันเองเขายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาอาจจะใกล้แนวทหารราบของเขาเนี่ย
แต่นั่นก็ไม่ได้ปิดโอกาสการใช้กำลังทางอากาศ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการการปฏิบัติต่อไป